สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม ตอนนี้เว็บไซต์ของเรานะครับมีการปรับโฉมใหม่นะครับ มีคอนเทนต์ เกี่ยวกับฟุตบอลมากมายเลยนะครับทั้งเรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ อ่า การไล่ต่างๆครับในเรื่องของสกอร์สูงต่ำแล้วก็ลูกเตะมุมด้วยนะครับผมเรียกได้ว่ามีความครบเครื่อง ตามที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับ ผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับกลับมาพบกันนะครับ ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะเพราะว่า ลีกส่วนใหญ่ในยุโรปเริ่มจะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับผม วันนี้เรื่องของทีเด็ดนะครับ จัดมาให้เหมือนเดิม สอง คู่ด้วยกัน อ่ะไปเริ่มมาที่คู่แรกก่อนนะครับ ไปดูลีกเปิดใหม่วันนี้นะครับก็จะเป็น ออสเตรียนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างแชมป์เก่าครับซาบวกเปิดบ้านเจอกับ ออสเตรียเวียนนานะครับ สองทีมนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งกันนะครับในเรื่องของการล่าความสำเร็จ แต่ว่าพักหลังต้องบอกว่าออสเตรียเวียนนาเป็นทีมที่ตกต่ำจากสมัยก่อนเยอะมากนะครับ อย่างปีก่อนก็เคแหละอยู่ตารางนะครับ จบ ในโซนแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจบอันดับที่สามนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดดูจากเรื่องของแต้มเนี่ยก็ห่างจากซาบวกอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แต้มมันก็ถือว่าห่างกันค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ได้เหมือนกันว่าเรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ยยังค่อนข้าง อ่าห่างกันอยู่เยอะนะครับด้วยเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็เรื่องของอ่า ระบบทีมนะครับซาบวกเป็นทีมที่แข็งแกร่งเกินกว่าทุกทีมในลีกต้องบอกว่าวันนี้ต้องบอกว่าเหนือกว่า ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยซาโบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะในเรื่องของตัวผู้เล่น แต่ผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่สามารถปั้นนักเตะใหม่ได้ดี แล้วก็หาตัวใหม่ๆมาทดแทนได้ค่อนข้างจะเจ๋งเลยต้องบอกว่าทุกปีมีนักเตะผลงานดีแล้วก็เข้าตาค่อนข้างเยอะ วันนี้เล่นในบ้านก่อน เพราะว่าด้วยศักดิ์ศรีการเป็นแชมป์เก่าวันนี้คิดว่าน่าจะชนะออสเตรียได้นะครับผมส่วนราคาที่เปิดมาวันนี้เนี่ยอาจจะดูแพง ให้ซาบวกต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ผมคิดว่าซาบวกเหนือกว่าค่อนข้างชัด แล้วก็ค่อนข้างเยอะ คิดว่าน่าจะ ชนะได้ด้วยสกอร์ที่ขาด สองศูนย์ ขึ้นไป นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับหยิบมาหนึ่งคู่จะเป็นดันด็อก เจอกับฟินฮาฟนะครับ คู่นี้ส่วนตัวมองว่าใสๆเลย เพราะว่าเรื่องของชื่อชั้นทีมคุณภาพ แท็กติกต่างๆ นักเตะทุกอย่างดันด็อกดีกว่าหมดเลยนะครับ โอเคแหละช่วงหลังอาจจะมีทำแต้มหลุดไปบ้างนะครับ เพราะว่าชนะแค่เกมเดียวจาก สี่ เกมหลังสุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดันด็อกอยู่อันดับที่สามนะครับ สี่สิบสอง คะแนนจาก ยี่สิบสาม เกมก็มีลุ้นไปเล่น บอลยุโรปอยู่นะครับส่วนฟินฮาร์ฟเนี่ยอยู่อันดับรองบ๊วยนะอันดับเก้าเพิ่งจะมีแค่ สิบสอง คะแนนจาก ยี่สิบสาม เกมนะครับผลงานก็ตามสภาพเลยนะครับแย่มากๆฟินฮาร์ฟไม่ชนะใครมาสิบเกมติดต่อกันแล้วก็ชนะแค่เกมเดียว จาก สิบเจ็ด เกมหลังสุดนะครับผลงานแย่มากจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะแพ้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ปัญหาหลักเลยคือเรื่องของเกมรับที่เสียประตูเยอะมากนะครับผมก็วันนี้คิดว่าการไปเยือนดันดอกที่ เหนือกว่าทุกด้านนะผมคิดว่าโอกาสรอดของทีมเยือนมีน้อยมากนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้ดันด็อกเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดสองห้า ผมให้เลือกเชียร์ที่ ดันด็อกดีกว่าเชื่อว่าวันนี้โอกาสได้เฮมีสูงเลยนะครับ สรุปแล้ววันนี้นะครับสองคู่ก็ให้เลือก สองทีมต่อนะครับจะเป็นออสเตรียแล้วก็ดันด็อกนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันนะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางเว็บไซต์ SK Ball ของเรานะครับมีการปรับโฉมใหม่นะครับมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายที่น่าสนใจนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผม สวัสดีครับ